ซีฟู้ด
กำมังสีแดงมาที่
ซีฟู้ดอันนี้เป็นฝีมือสมัยนะครับ
กำลัง บุญมีอ่ะร้อง
<laughs> ร้องทำไมอ่ะ
แกแกเป็นอะไรแม่ฮะ
ไม่รู้แม่ไม่พูดแม่พูดแม่พูดแม่มันเมื่อคืน
ฮะ
ไปซื้อยาเดี๋ยวก็มา
นี่ แม่บอกว่าอะไรนะ
กูจะได้กินนี่ลีลา
ต้องป้อนให้ผู้บริหารแดกเดอร์หน่อยเว้ย
อ่า
เฮ้ย แต่นี้คุณไม่งอนแน่นะ เด็กเกาหลี
ฮะ
เด็กเกาหลี
ฮะ
เด็กเกาหลีท่านเนี่ยไม่งอนไม่งอน
ฮะเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกโอ้ยเขาเชื่อใจกัน
ไม่งอนแน่นะโอ้นี่คุณกะให้ผมล่อน้ำจิ้มขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าย
เสียภาพพจน์เสียภาพพจน์เสียภาพพจน์หมดให้คนติดตามสี่แสนกว่าเลย
มาเร็ว อ่ะอ่ะเร็วเร็ว
ทุกคนแอดน้อยเปิดช่องใหม่แล้วนะ ไปกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องใหม่นะ ช่องใหม่ไม่ใช่ช่องเดิมนะ ช่องใหม่ช่องแอดน้อยไปกดติดตามด้วยนะจ้า จุ๊บจุ๊บ
เอ๊ะ จะให้มาตัดริบบิ้นงานอะไรอีกเนี่ย ฮะ โหตามทุกวัน ไม่วันนี้มีงานอะไรอ่ะ
ฮะมันจะมาริบงริบบิ้นอะไรล่ะ
งานอะไร ทำไมอ่ะ
นนอย่างนี้จะเล่าให้ฟัง ก็คือว่าวันนี้มี ผมแก้บนหัวหมู ให้กับหลวงพ่อพระชินราช
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยก็คือว่าเดี๋ยวแม่เขาจะมีการ
เดี๋ยว
นำนำนำหัวหมูออกมาเนี่ยเป็นอาหาร
ท่านมาแก้บนอะไรท่านแก้บนอะไร
ฮะ อ้าวแก้บนก็
ท่านไปบนอะไร
บนอะไรเหรอ
เออท่านไปบนอะไรไว้
อ่ะคุณไม่ได้ตามข่าวอะไรเลยเหรอ
ท่านไปบนอะไรไว้ข่าวอะไร
ก็ผมมาเจอกุญแจรถไงมีคนเจอกุญแจรถแล้วเก็บได้
ฮะ โอ้โห นี่ถ้าไม่บนคงไม่เจอใช่ไหม
เออ เออผมคิดว่าใช่นะ
ฮะ
เพราะผมหมดปัญญาแล้วตอนแรกอะคิดคิดตรงๆว่าเฮ้ยมัน
เออ
น่าจะไม่เจอแล้วกุญแจแต่มันก็ฟุกว่ะแต่ทีนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้สำคัญ
อืม อืม
ก็คือน้าก็ให้เราบนใช่ไหม
อืม
น้ากับแม่บอกบนหลวงพ่อบนหลวงพ่อเลยผมก็เลยจุดธูปบอก
อืม อืม
แต่พอวันตอนเย็นวันนั้นผมก็เลยสั่งให้คุณเราแอดน้อยลองบนหลวงพ่อปาริจิตพ่อปู่พญานาคด้วย
อืม อืม
แอดน้อยได้บนใช่ไหม
อืม
บนเหมือนกันแล้วคุณบนอะไรเขาไหม
ไม่บอกดูในคลิปต่อไป
อ๋ออันนั้นเดี๋ยวดูในคลิปเนาะแต่ตอนนี้เราขอแก้บนหลวงพ่อพระชินราชก่อนไปรีบไปคือตอนนี้ผมรอท่านจนผมหิว จะไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ย
แล้วทำไมไม่บอกล่วงหน้าตั้งแต่เมื่อวาน
โอ้โห
มาบอกฉุกละหุกบ้านหรือเปล่า
ผมก็รอเพราะว่า
คนมันคิวทองนะคิวเนี่ยไม่ได้ว่างตลอดนะจะบอกให้
นี่นี่ นี่ตรงนี้ไงครับ เมื่อเช้าผมได้นำหัวหมูมาถวายแก้บน หลวงพ่อพระชินราชตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็ผมก็ได้ยกไปหลังบ้านให้แม่นำหัวหมูนั้น นะครับไปนึ่งต่อนะ
เอาวิ่งวิ่ง
ไปนึ่งให้หนึบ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 อุ้ยอร่อยดึบดึบไปดูดิ
เออ
โอ้โหกว่าจะได้ข้าวอ้าวใครครับผม
อ้าว เออเจอ
คุณอยู่ตรงนี้ผมต้องขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับ โอเคไหมครับเนี่ย ฮะ เดี๋ยวคุณจะเขียนคิ้วก่อนไหม <laughs> จะเขียนคิ้วก่อนไหม
หน้าสุดอยู่ตอนเนี้ย
อ้าวขออนุญาตนี่เขาหน้าสุดอยู่แล้วอ่ะขออนุญาตก่อน
เออ ฮะ อ่าขออนุญาตนายแบบหน่อยได้ไหมคะโอ้ยกำลังโซยเลยนะ
ขอขออนุญาตจากเป็นทางการนี้ทำไง
อ่าขออนุญาตอย่างเป็นทางการขออนุญาตถ่ายลงวิดีโอช่องแดกเด้อนะคะนี
ครับ ครับ
คือต่อไป่นี้เราจะขอครั้งเดียวแต่ถ่ายทุกวันแล้วนะ
ใช่
ถ้าคุณเข้ามาคุณได้เข้ากล้องช่องดังเลยนะ
ถ้ามาไม่รอด ถ้ามาไม่รอดกล้องนะจะบอกให้
เดี๋ยวแล้วคุณซดอะไรคุณซดอะไร
น้ำก๋วยเตี๋ยวครับ
น้ำก๋วยเตี๋ยว
นี่ อ้าวแอดน้อย
เอาทำไมอ่ะวันนี้
เดี๋ยวเฮ้ยแอดน้อยอย่าเพิ่ง
คุณสมัยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอ
แอดน้อยอย่าเพิ่ง
ฮะ
ทีละเรื่องทีละเรื่อง
ว่า
เดี๋ยวเขางง
ทำไมอ่ะ
ว่าคนนั้นคือใคร
อ๋ออ๋อ
อ้าวบอกก่อน
คนนี้เหรอ
เออ
ก็นี่แหละที่ทุกคนอยากรู้อ่ะเนี่ยคือแฟนคือแฟนแนทน้อยไง
นี่ เปิดตัวเลยเปิดตัว หลายคนสงสัยว่าแฟนแอดน้อยอยู่ไหน
แฟนแฟนใช่ ใช่
เพราะว่าแอดน้อยเขาชอบสไตล์เกาหลีครับทุกท่านครับ นะฮะและนี่
วันนี้ไม่เกาหลีแล้วไม่ได้บอกเลยแต่งตัวหน้าสดเพิ่งอาบน้ำเพิ่งตื่น
เฮ้ยต่อไปเกาหลีมาเลยนะ
ครับ
แล้วแล้วจะแล้วจะบอกว่าชื่ออะไรลองแนะนำ เอฟ ซี ดิ
ชื่อมาวีครับ
มาวี
มาวี
ติดตามได้มาเอ่อเฟซบุ๊ก
เนี่ย
Facebook
มาวีธนวัฒน์กิติไพศาลนะฮะ
นี่
นี่แต่
แฟนแนทน้อยเองนะคะเป็นแฟนเลี้ยงต้อยเลี้ยงต้อยมาตั้งแต่เด็ก
นะ แต่ถ้า มาวีไปดู Facebook แล้วท่านสามารถกดบล็อกกดบล็อกหรือแจ้งร้องเรียน Facebook ให้ปิดเพจไปเลยนะฮะ อ้าวแม่
โอ้โหไม่รอกันเลย
โอ้โหนี่ไม่ได้บอกเลยผมไม่เห็นหน้าตาหมูเลย เอาอีกแล้ว
โอ้ ย
เอาอีกแล้ว คือเราสั่งแม่ไว้ว่าแม่ผมต้องการเห็นหัวหมูเป็นหัวก่อนนะ
ก็คือท่าน
แม่อย่าเพิ่งทำอะไรเด็ดขาด
ก็คือท่านลีลาไงเขาตั้งรอตั้งนานแล้วไง
ไม่ไม่ไม่ร้อนไม่ให้หรอไม่ต้องมั้ง
เอาทางหลังใจมั่ง
ไม่ร้อนหรือเปล่าอ่ะอ่ะเขาได้พลิกกันเลย
เออไม่ร้อนนี่หว่า
แม่คว่ำเลย ใช่ไหมเออ
อ๋อ
อ่ะ
นี่
ก่อนอื่นเดี๋ยวแม่เล่าให้ฟังก่อนหัวหมูที่เราได้นำมาถวายหลวงพ่อพิชิราชเนี่ยตอนนี้เราเสสั่งแล้วเนาะ
อืม
อันนี้แม่ได้มาราคาเท่าไหร่
หกร้อย สามสิบ
หกร้อยสามสิบ
ใครใครไปซื้อให้แม่เนี่ย
แม่ไปเอง
โอ้โห
โอ้โห
จับเดียวแม่ไม่กลัวโควิดแม่ได้ใส่มาสก์ไปเปล่า
ลุยเอง
ใช่
เขาปรับนะตอนเนี้ย ออกนอกบ้านแม่ต้องใส่นะ
อืม
เออ
เออ
ตัวนี้หกร้อยเท่าไหร่นะ
หกร้อยสามสิบ
หัวหัวนี้หัวนี้
หกหกร้อยสามสิบ
หกร้อยสามสิบบาท
เนี่ยหัวหนึ่งนะครับสมัยนี้มันจะมาไม่เต็มหัวได้ไหมเนาะ มันจะมีแค่โครงหน้ามานะสมัยนี้ก็ขายกันอย่างนี้
อืม
อ่ะ
ไม่มันก็รวมนี้ด้วยรวมเท้ารวมอะไรด้วยนี่ไง
อืม
เท้าหาง
เออ
เออนี่มีเท้ามีหางมาเนื้อก็เยอะอยู่เนี่ยดูดินี่
แต่อันนี้เนื้อเยอะหนักมาก
เออ
หนักมากผม
เขาขายเป็นกิโลเนาะ
อืม
ขายยกเป็นหัวอืม
ยกหัวเลยอ่ะอ๋อ
ก็ดีนะ
ตลาดนัดมันขายเป็น
เออ
โล
เป็นโล
แต่ผมว่าซื้ออย่างนี้คุ้มซื้อเป็นหัว
อ๋อ อืม
อันนี้น้อยหนักอ่ะคุณลองยกดีกว่า ว่าหนักหรือเปล่าไม่ใช่
ยกไงอ่ะ
ยกทั้งกระถางเลย
เอาปลาทูกระมังกระมัง
เออกระมังคุณว่าเท่าไหร่
โอ้หนักอยู่นะประมาณสิบ
เอายืนยืนดีๆยืนดีๆนะ
สิบโล ประมาณสิบโลไม่ถึงหรอ
แต่หนักนะไม่ใช่โลเดียวนะ
หนักนะไม่ใช่โลเดียวหรอกมากกว่าสองโลอ่ะ
เอางี้ ถ้ามันหกร้อยปกติหมูนี่มันโลเท่าไหร่วะ
จักแล้วไม่เคยซื้อ
หมูโลละร้อยห้าสิบ อันนี้ต้องตีสักสี่โลถ้าราคาหมูใช่ไหม ใช่ไหมครับวี
ใช่ใช่ใช่
เออ
อืมอะไรจะแปลงเป็นเมนูอะไรเนี่ย
ก็วันนี้แม่คิดว่าเอาเมนูอะไรง่ายๆก่อน
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว ฮะลวกจิ้ม
ลวกจิ้มครับผม
ลวกจิ้มซีฟู้ดเนาะ
อืม
โอ๊ย
ก็เดี๋ยวไอ้น้ำจิ้มอ่ะแม่แม่ทำน้ำจิ้มไปแล้วเพราะฉะนั้นที่เหลือจะให้ดูอะไรดูวิธีการลอกหัวหมูเขา
พูดกันมาหลายๆแล้ว เหรอ อะไรเหรอ อ
เขาลอ๋กออกมากินได้ทุกส่วน
อ
อันนี้มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของวิธีการลอกเดี๋ยวมาดูแม่เขาทำนะครับ
อ๋อเดี๋ยวแอดเจจะกินกระดูกจะกินกระดูกตรงนี้เองใช่ไหม ท่านบอกกินได้ทุกส่วนไง
อืมกระดูกนั้นเป็นของท่านแล้วครับผม
เฮ้ยบ้าไม่ใช่แมว
เออ ไม่ใช่แมวนะครับหมานะฮะ กระดูกเป็นของแอดน้อยส่วนใบหูและลิ้นนี่แอดเจจองนะครับผม
เหรอ
แล้วพาวีเล่นอะไรจะกินอะไรตรงนี้
จมูกหมู จมูกหมู
จมูกนะฮะ
กินจมูกบอกโอ้
นี่ อืม
จมูกมันไม่มันดี
ย จงจมูกอะเหรอ
แฟนแอดน้อยบอกจะเล่นจมูกหมูซะแล้วเปิดตัวเด็กเกาหลีไปแล้ววันนี้นะฮะ หลายคนชัดเจนนะถามยังเลยแอดน้อย มีแฟนหรือยังนะฮะนี่ฮะเกาหลี
เนี่ยแหละแฟนโอป้าสลังเฮโย
อ่าเขาชอบโอป้า
เออ
นะฮะ
อันนี้ขั้นต่อไปคือจะทำอะไรคะแม่ครัวคะ จะลอกหนังหมูหรือบอกเอ้ยลอกหัวหมูหรือบอก
ลอกเลยนะแม่เนาะไอหั่นไว้ที่หลังแม่เฉือนวิธีการเลย
มา แม่แม่ค้าหมูเก่าปะนี่
อืม
<laughs>
คือแม่นี่ชอบคือ
แมงวัน
คืออันเนี้ย
คือคุณสมัยเนี่ย
อยากกินมานานแล้วใช่ไหมแม่หัวหมูอ่ะ
รู้ว่าคุณสมัยจะกินตรงไหนนี่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยชอบอะไรมันๆเนี่ย
อืม
เป็นคนที่แปลกมากชอบกินมัน
ไหนดูนี่ดูโซนนี้ นี่แม่จะกินโซนมัน
เออ
ถ้ากินมันมีแรงเลยแหละ
โอ้โห
มันมันนะ
อ่า
แปลกอ่ะดูดูดูติดมีดจะเหลืองไหมเนี่ย
คือแม่บอกว่าถ้ากินตรงมันจะมีแรงนี่นี่ผ่าแล้วเว้ยอ่ะ
อ่ะดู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 
อันนี้คือหัวหมูหนึ่งหัว จัดไป อืมคือแม่ผ่าครึ่งก่อนเนาะ
ผ่าครึ่งแล้วแหวก
อืมต่อไป
อ๋อคือทางร้านเขาก็จะเฉาะกระดูกมาให้เราแล้วเนาะ
อืม
มันก็เลยแหวกง่าย เฉาะกระโหลกที่จริงเขาน่ามีสมองมาให้ด้วยเนาะ
มิเออสมองไม่ได้ท้อง
เนี่ยเขาเขาควักออกไปแล้วเนี่ย
อืม
อืม
น้ำจิ้มมาแล้วป้า
แค่เห็น
ในบ้าน
น้ำจิ้มอยู่ในบ้าน
เห็นตอนแหวกก็น้ำลายไหลนี่เดี๋ยวจะเราจะให้โอป้าเกาหลีชิมให้ดู
ฮะ
ท่าที่ซีดแบบชิมแบบ
อ่าน้ำจิ้มก่อน
อ่า
อ่าไปจัดเลยจ้ามาวีจ๋าเอาแบบซีดแบบมากๆเลยนะ
อ่า อ่า
อย่าให้เสียชื่อเป็นแฟนเราเด้อ
แน่นอนถ้าเจอเด็กเกาหลีชิมถ้าไม่อร่อยนี่โดน ถูกปิดเฟซเลยนะ
เออ
นะฮะ ลอกดูกันลอกดีกว่า อันนี้ก็แถวฟันมันอะกรามมันก็ยังมีเนื้อติดเนี่ย
อืมดูเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหม
แต่จริงๆอ่ะก็ชอบส่วนหูกับส่วนลิ้นนั่นแหละ
เห็นไหม
อืม
เหนียว
แต่ตอนนี้ มันมันมันต้องแล่เสร็จแล้วเป็นนึ่งอีกรอบใช่ไหมถ้าจะกินอ่ะ
ให้มันให้ดึบ
ต้องไปนึ่งแล้วนึบแล้วอะ
อ๋อ อันนี้คืออะไรไหมมุมแมลง
ใช่ไหม
เออดูเลยเนี่ย
อืม
<laughs> เป็นมุมแมลงนะ
แล้วอันนี้อันนี้แม่จะไปใช้อะไรแม่ เนี่ย
ขว้างหัวหมา
เก็บไว้ก่อนใช่ไหม
ไม่ให้โกโก้แทะ
เก็บไว้ทำไมอะ
อืมยังไงพอ
เอาไปให้โกโก้แทนนะ
พอวีอันนี้ยังไงอันนี้น้ำจิ้มอะไร
ครับ
อ๋ออ๋อกำมังสีแดงมาดิ
ซีฟู้ด
อืมซีฟู้ดอันนี้เป็น
กำมังน้อย
กำลัง
ฝีมือสมัยนะครับ
อืมอ่าไหนคะวิจะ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 
โอ้โหแมงวัน
หั่นก่อน
ทานก่อนบอก
อืม
แหมจะยกห่างให้เลยนะนี่
อันนี้แม่จะเลาะทั้งหัวให้หมดก่อนหรือว่าเอาครึ่งเดียวก่อน หรือดึงหมดไปเลย
เอาครึ่งเดียวก่อนละมั้งหรือเลาะหมดเนี่ย
อืม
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 ไหนอะยังไม่เห็นลิ้นมันเลย อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ไง
อ้าปลายลิ้นหายไปไหนอ๋อตัดตัดถวายบอก
อืม
อ้าวพาวี เอาไอ้หนูเอา
หั่นสิป้า
ที่ท่านเหรอแต่ต้องล้างมือนะคุณภาวี
หั่น
ล้างแหละ อ่ะ
ล้างด้วยสบู่หรือเปล่า หืมโน่นสบู่ในบ้านเออล้างของบะหมี่หรือเปล่า
น้ำยา ล้างก็มี
น้ำยา
อืมดูดูดูเนื้อกระดูก
ยังมีเนื้อหายใจ
ไม่ใช่หมายถึงกระดูก
อันนี้ยังเอาออกไม่หมด
อ่ะเราดูตรงนี้ก่อน อืม
อืม โอ้ยลูกตานี่นะ โอ้ยอันนี้เรียกอะไรมันอะ
ตาม
เนี่ยเนี่ยนะ มันดูน่ากินเนาะ
อะไรไม่รู้
มันคืออะไรน่ะ
มันมันเหรอ
เหรอ
อืม
มันสมองนะ
อ๋อตรงนี้นะเป็นกรึบๆตรงเนี้ยกรึบๆเนี่ย
รอรอรอน้ำไรไรไร น้ำยายายอย่าย้อย
เอฟ ซี น้ำลายไหลแน่เพราะเอาภาพชัดเลยนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวล้างมือละ
อือหือนะ ไปแล้วเว้ยแอดน้อยรอไม่ไหวบอกเตรียมล้างมือแล้วบอกน้ำลายไหลเฉยเลยนะฮะ
อืม บ้านเลย
ส่วนทางนี้พาวีเดี๋ยวก่อนรอแป๊บหนึ่งเด็กเกาหลีนะครับ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็หันเดี๋ยวหันเดี๋ยวดูดูวิธีการลอกแป๊บ
หมดแล้วไม่มีแล้ว
หืม เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้อะไรเนี่ยที่แม่กำลังเลาะเนี่ย
ลูกตามันก็ไอ้
เนี่ยโซนเนี่ยเนี่ยเออเนี่ย
เนี่ย
เออดึงเนี่ย
ร้อนว่ะ
เออ ตรงนี้ก็เป็นพวกเนื้อต่างๆที่แม่กำลังจะเลาะออกมาเนาะ
อืม
อืม
หนูมาหั่นกันล่ะ
อะไร
อ่ะ
หรือเปื้อนมืออีก
ป้าหั่น
<coughs> มีดเอาเลย พาวีหั่นหรือไงให้ป้าหั่น
ป้าหั่น
คือพาวีไม่ไม่ถนัดเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
งานนี้
ไม่ถนัดถนัดกิน
ถนัดกินอีกแล้วถนัดกินอีกแล้ว
ขนาดกิน
แต่น้อยหรือคุณจะไปโชว์หั่นหรือไง
อาจารย์มานั่นหนู
ได้
หืม
ได้จะหั่นอะไรมั่งอะ
แม่จะให้น้อยหั่นก็ได้แม่มา
อืม
หั่นให้น่ากินนะโอ้ยสวัสดีครับผม
โอ้ ย
มึงไปเฮ็ดอีหยังอยู่ไหนแต่เช้านะ
<coughs> แขกรับเชิญแขกรับเชิญ
โอ้จะหั่นแต่มันบ่
อะไรกันปาดเอาเลยนะ
วันนี้คุณแหมวสวยมากเลยคุณมาเต็มเลยอ่ะ ฮะและนี่คือบุคคลที่ เขาเรียกอะไร เป็นล่ามทุกอย่างที่พาให้เจอกุญแจรถยนต์ได้นะฮะ
โดนด่า
คุณแหมวยังมีน้ำใจนะนี่
โดนด่า
คุณแหมวยังมีน้ำใจเพราะวันนั้นเราให้ตังค์ไปห้าร้อยคุณแหมวเล่นซื้อ ของมาเต็มมาพามาดูดิมาดูคุณซื้ออะไรมา <coughs> คือคุณแหมวว่าได้ตังค์ไปแล้วยังมีน้ำใจผมบอกไม่ต้องซื้อให้เก็บตังค์ไว้ใช้แต่พวกไม่ยอมบอกจะซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้สมัยต้มอ่ะไปดูดิวันนี้จัดอะไรมามั่ง
นี่
เออ
แล้วก็นี่
เออ
แล้วก็
อ่า แล้วก็ที่ต้มแล้วอยู่ในนี้นี่
นี่
ในนี้ก็จะมีทั้งกระดูกหมูแล้วก็มีไก่เนาะนี่เดี๋ยวให้ดูกัน
ใช่
นี่กระดูกหมู คือของกินเต็มอันนี้กระดูกหมูที่คุณแหมวจัดมาทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่
เนี่ยเนี่ยหูมีไก่เนี่ยนี่ไก่นี่เป็นพวกซี่โครงแล้วนะ
ใช่
ซี่โครงเอามากี่ตัวเนี่ย
เอามาตัวเดียว
ซี่โครงตัวหนึ่งแล้วก็กระดูกหมู
อ่าแล้ว
กระดูกหมูซื้อมาเท่าไหร่ประมาณ
เอาแล้วหมูสับไม่ได้ใส่เหรอ
หมูสับไม่มี แค่นี้ก่อน ถ้า
เจ๊มาเจ๊
ถ้าสมัยไม่ได้ใส่ท่านเอากลับบ้านไปเลยนะเพราะแค่นี้กินกันไม่ทันแล้วคุณแหมวนี่นี่ แล้วคุณแหมวซื้อนี่มาอีก ก๋วยเตี๋ยว นะฮะ ก็เรียกได้ว่ามาทำเมนูก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละนะฮะอ่ะอะไรอัดน้อยคุณไม่คุณไม่รอผมก่อน
ทีลาไง
ฮะ
คนจะกินเห็นไหมเนี่ยรอ
โอ้โห
อืม
กินอยู่นี่
เขาวิ่งไปไหนมา
มาวีจับไอ้จับช้อนออกหน่อย
มาบ้านเนี่ยแหละ
ไม่ได้รู้เลยว่าผมสัมภาษณ์แขกสำคัญอยู่
มาหาข้าวกินไม่ได้หุงข้าว
โอ้โหกลับไปที่หั่นเสร็จแล้วพอเลยงานนี้
นี่ พร้อมรับประทานเดี๋ยว
อ้าวแล้วใครไปซื้อหัวหมูมา
นี่
เอาก็ว่าไม่ใช่วันนี้
หูหูหู
หืม ไม่รู้สมัยไปไปซื้อมาก็เลยแก้บนไปแล้ว
ดูนี่ดูนี่
แล้วที่ก้งไปไหนอะ
เดี๋ยวมา
ไปตลาด
กูบ่ค่อยหรอกบุญมีมันหนืดหยาดหนืด
อืม
นี่
หยาดบ่ทันอกทันใจ
อืม
เมื่อคืนได้ยินไหม
อ่าแอดน้อยเพิ่งหยุดก่อนอย่าเพิ่งหั่นหยุดหยุดอ่าว่าไงนะ เมื่อคืนได้ยินไหมคือ
บุญมีอ่ะร้อง
<laughs> ร้องทำไมอ่ะ
แกแกเป็นอะไรแม่ฮะ
ไม่รู้แม่ไม่พูดแม่มันเมื่อคืน
ฝันร้ายหรือเปล่า
เออฝันร้ายเหรอโอ้โหโคตรน่ารักเลยเนาะ
โอ้ย
เราตามมากินกันยังไง
เอายัง
อืม
ยัง
เอายัง
ยัง
อ่ะ
เอายัง
หั่นต่ออ่ะ
อืม
เขาอยู่บ้านกันบ่ล่ะ
อันนี้หูนะคะ
ไปเบิ้งยามลอกเขามา
อืม
นี่แล้วก็ลิ้น
นอนอยู่นี่แต่เช้านู่น
นี่ไงที่สงสัยว่าอันนี้มันคืออะไรเนี่ย
เหรอเออ ว่าไปยามรอบเพื่อป่ามันติด
แก้มหมูแหละ
ไอ้นี่กระดูก
เหรอ
เป็น
มันดู
เป็นมันหรือเปล่าไหนเราดูดิลองไปดูดิ
มันแก้มหมูอ่ะ
เนี่ยอันนี้ก็อร่อยนะเนี่ยเพดานเนี่ย
ไขมันเลยเนี่ย ไหน อืม
ลิ้นล่ะ
อ้าวลิ้นหายไปไหนแล้วอ่ะอ๋อนี่
คุณยายอ่ะว่ามายัง
นี่เลยลิ้น
ยังไม่หิว
ขอช้าๆหน่อยนะ
ฮะ
ยัง
ทุก
เออ
ไม่หิว
ทุกทุกขั้นตอนตรงนี้ช้าๆโน่นไปโน่นไปวางที่
ดู
หนู
นู่นเลย
อาแมวเห็นพ่อหนูมาแตะเจ้าอ่ะเขา
ช้าๆ
ไป
วี
ไปซื้อยาเดี๋ยวก็มา
อืม
ไปซื้อยาเหรอ
เขียงสไลด์
ลิ้นหมูใช่ไหม
ไม่ต้องให้มันบางเกินแล้วกินนะ
อืม อืม
มา
อืม
มา
เอาละแค่นั้นก่อน
เสร็จแล้ว ชิมเลยค่ะ
อ่า
เกาหลีโอป้าสลังเฮโย
เอาละเดี๋ยว
ฮะ
แป๊บหนึ่ง
ฮะ
เดี๋ยวคุณภาวี เด็กเขาเรียกว่ากิ๊กของแอดน้อยเกาหลี
เออ <laughs>
จะกินชิ้นไหนชิ้นแรกคืออะไร
ลิ้นหมู
ลิ้น
จะกินลิ้นหมูส่วนอันนี้ครับผมแป๊บหนึ่งครับ
อะไร
นี่เลย อันนี้ของแอดน้อยครับผม เดี๋ยวแอดน้อยจะโชว์และจิ้มน้ำจิ้มแล้วกินให้ท่านดูครับเอาเลยแอดน้อยก่อนเลย
เออ
เฮ้ยยูทูบเบอร์เว้ย
ให้เรากินกระดูก
ตรงไหนมีเนื้อตรงไหนมีเนื้อไม่ตรงไหนมีเนื้อ
ก็นี่ไง
ไม่ใช่จิ้มทั้งกระดูกแล้วกิน
มีอยู่แค่นี้เนี่ยเนื้อนี่จะไป
อ่าจิ้ม
จิ้มเลย
กินตรงไหนได้นี่
จิ้มจิ้มเลย
อื
นี่แล้วก็กัดดูด
ม
เออแล้วก็ดูดตรงตรงที่มีเนื้อน่ะอร่อยไม่เคยเห็นเนาะที่เขากินคาไข่โครงกันน่ะ
อืม
จัดเลย นี่
ดูดด้วย
ดูดดูดด้วยมันแซ่บเปล่าจึ๊บจึ๊บอ่ะ
อืม
จึ๊บจึ๊บไง จึ๊บจับดิ เออ อย่าไปกัดดูดเอา
อืม
ดูดดูดน้ำจิ้ม เฮ้ยเนื้ออยู่อย่างนี้ป่ะน้อยนี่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 ผมเห็นเยอะ นี่ นี่
อืมหืม
อืมเป็นไง
ติดฟัน
ติดฟันนะ แซ่บไหม
แซ่บน้ำจิ้มแซ่บน้ำจิ้มแซ่บ
อ้าว อ้าว เอานะ
ไม่ได้ตัดน้ำตาลเลยหนูว่าเอาน้ำตาลใส่สัก
อ่ะ
ไม่ไม่ต้องตัดอ่ะ
หน่อย
ทีนี้อันนี้เสร็จแล้วแอดน้อยกินแล้วอ้าวต่อไปแฟนเกาหลีแอดน้อยครับผมอ้าวแฟนเกาหลีแอดน้อย <laughs> นะฮะ เออเอาวางนะครับ ไหนไว้ไหนไว้ไหนไหนไม่เอาแม่
อันไหนคือทิ้ง
โยนทิ้งไปเลย
นู่น
อันนี้โยนดีกว่าว่ะ
เคลี้ยงไปเลยมุมแมลง
ฟึบ
เคลี้ยงไม่เป็นอีกแล้วมุมแมลงอ่ะ
อืม
กินลิ้นหมูแล้ว
มาดู
อ่าต่อไป
วางไปไกลๆ
เนี่ยครับลิ้นหมูลิ้นหมูลิ้นหมู
ช้าๆนะช้าๆนะช้าๆด้วยกันตอน
เขาไปนาน
จิ้ม
นี้
ยังต่อไหม
เอาให้เซ็กซี่นะอย่าให้เสียชื่อ
อืม
นี่ ต้องสโลว์
จ่อที่ปากแป๊บนึง
อื
อืมโอ้โหฟินฟิน
ม
อร่อย
เมื่อกี้ตาแทบลอยเลย
อืม
เป็นอย่าง
น้ำจิ้มอร่อยมาก
ใช่ไหม อือหือตาแทบลอยต่อไปแอดน้อย
โอ้ย เดี๋ยวเอาอะไรดีวะ
ขอช้าทุกขั้นตอนนะครับ
อีชิ้นเมื่อกี้ไงที่สงสัยว่ามันคืออะไร
นั่นไง
อันนี้ปะเนี่ย
ดูดิ
มันคือมันทั้งก้อนเลยไหม
มัน มัน
มันบอกแต่มันดึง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 ดีนะ
อืม
อ่ะลอง
ลอง
กรุบ
อืม
กินมันแล้ว
อย่างนี้หันมางี้ด้วย
อืม
เป็นไง
แซ่บ
แซ่บน้ำจิ้มถึงใจมากๆเจ้มจนเจ้มจนจริงๆมันคงเป็นส่วนมันที่แบบไม่มันอ่ะ
น้ำจิ้มใช่ไหมแหลมเลยเหรอ อืม อืม
อืมเพราะมันไม่ได้รู้สึกมันนะ
เอางี้ ต้องถามแม่ก่อนแม่น้ำจิ้มแม่ใส่อะไรบ้างเนี่ย สูตร
ไม่มีอะไรหรอกมีแต่กระเทียมอย่างเดียว
กระเทียม
พริกนี่เรา
น้ำปลา
เออ
กระเทียมพริกน้ำปลาชูรสเนาะ
อ่า ใช่ไหม
มะนาว
มะนาว อร่อยดิ
อ่าช้าช้าช้าๆครับผม
อื
ใครเอาแกงอหย่างมาจากไหนเนี่ย
ม
เนี่ย
แมวดิแมวมา
ฮะ
แมวสักชิ้นดิ
ทำไม
อีกส่วนที่อยากลองนี่คืออะไรรู้ไหม
เอามาจากวัด ซ่อมใครนะแมวจัดเลย
อีก นี่อีกส่วนหนึ่งที่อร่อยอ่ะ
ไปหาซ่อมไหมอะไรอ่ะ
ต้มใครกินอะไร
เนี่ย
แสดงหรือเปล่า ของหนู
เพดาน เพดานหมู
เดี๋ยว
มันจะมีความกรึบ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 กรึ
เด้งดึบๆเลยใช่ไหม
กินแล้วเหรอหนูกินก๋วยเตี๋ยวละ
บใช่
เดี๋ยวนะหยุดกันนะเดี๋ยวนะหยุดกันนะ
อร่อยปะ
อืม
มือนี้หยุดกันนะฮะ
อืมทำไม
เดี๋ยวถ่ายทีคนแป๊บนึงนะแมวแป๊บนะ
อ่า
อ่ะมาเอาเลย
อืม
เดี๋ยวแป๊บนะแมว เริ่มไหมเด้ง
อื ม
กูจะได้กินนี่ลีลา
กรึบหนึบหนับ
อะไรนะแม่
อร่อย
แม่บอกว่าอะไรนะ
กูจะได้กินนี่ลีลานี่ลีลา
อ้าว อ้าว
อ่ะต่อไปคุณแมวมือสั่นแล้วครับผม มือสั่นแล้วอ่าดูช้าๆคุณแมว
นี่
อันนี้หู หูหมู
อืมอ่าหูหมูแล้วมันไงกรึบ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  อือหือ
มีการคิดด้วย
อืม
เป็นไงคิดก่อนเลยเหรอ
คิดก่อนกิน
เนาะก็คือรสชาติของมันน่ะมันก็หอมอยู่แล้วตัวหมูนะ
อืม
ทีนี้มันก็มีเขาเรียกอะไรนะน้ำจิ้มผ่าน้ำจิ้มเข้าไป
ไม่ได้หั่นหอมผักชีใส่
โอ้โห
อืมร้านแค่นี้ก็อร่อยแล้ว
งานนี้มือแอดน้อยเลอะไปหมดแล้วแล้วใครจะถ่ายให้ผมไหมเนี่ย
ไม่รู้อะ
หืม
เสียใจด้วย กาวี
โอ้โหดูมือครับผม
กินให้อิ่มก่อนนะเนาะ
มือมันเลยฮะ
อืม ติดกันเลยเนี่ย
มือนี่ก็มันสรุปแล้วท่านจับกล้องไม่ได้แล้วนะ
อ่าให้มาวีจับ
มาหนูทับนะ
ได้จริงเหรอ
ได้
อืม
อืม
เอาคันนี้มั่งเจ้าของกล้องมั่งสิ
อ่านะครับ
อืม อืมอืม
มาซ่อม มุมกล้องมานี่นะ
อืม
ทำไมหล่อนี่ผมสั่งบล็อก <laughs> สั่งบล็อกเพจคุณเลยนะอ่าดูไปจิ้มนี้อ่า
นี่ครับ
อะไรดีวะไอ้กึบกึบหมดแล้ววะน้อยโหจัดนี้เลยแล้วกันไขมัน
มาเลยท่านกินมันเลยครับผม
ขอจัดไขมันเลย
อืม
ชัดไหม อ่ะไปน้ำจิ้มนะนี่อ่ะ
ชัดมาก
กระดูก
อ่า
อ่า
หัวจมูกมันนะ
อืม นี่นะ เข้าปากเลยครับ อืม
อืม
แซ่บ
อืมอืม
หน้าดีดหัวคิ้ว <laughs> ทำไมจะหยิบ ดีดหัวคิ้วมากเลย เป็นไง
อืม ฉ่ำนิ่มหนึบ
อือ
อืม
นึกว่าเป็นมวล
ไม่ใช่มวล
ทำ
มือมวนแหละ
แม่ก็ยังเพลินอยู่เลยเนี่ย
อืม
อืม
ไม่ต้องมาถ่ายไม่หรอก
เวลาสำคัญไม่ถ่ายด้วยทุกวันเนี้ย บอกชอบดูยายสมัยบุญมีงอนกันก็ว่างั้น เซ็งบอกไม่คุยด้วยแม่งเลยอะแม่
อืม
มันไส้เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนปล่อยให้นอนฝันร้ายเลยอ่ะบุญมีอะ
ฝันร้ายเลยอะเมื่อคืน
อืม
เหรอ
มันจะให้เรียกมันนะมั้ง
นี
อื
ท่า
่
ม
จะให้เรียกใช่ไหม
อืม
เขาเรียกว่าสกิด
ไง
นี่
สกิดด้วยเสียงเหรอ
อ่ะส่งท้ายแน่น้อยสักชิ้นหนึ่งแล้วพอเลย
เอาอะไรดีอ่ะ
อืม
เอาเนื้อมั่งดีกว่า
เอางี้ พาวีชีดิเดี๋ยวแอดน้อย คุณต้องป้อนให้ผู้บริหารแดกเดอร์หน่อยเว้ย
อ่า
อ้าว
อันไหน
อ่าคุณเลือกอะไรให้ผมชิ้นหนึ่ง
เรียกให้ท่านเหรอ
เออ
เอามันเลย
พาวีให้เป็นนะ เขาไปไหนแล้วถ่ายนะทางนี้เขามางี้ มาที่หน้าหน้าโอเคนะดูดูที่มือเขาไปไหน
เอานี่มันทั้งแข้งเลยอะมันทั้งแข้งเลยแล้วกันนะ
นี่ฝึกนะกำลังฝึก โหล่อเยอะขนาดนั้นเหรอ
เอออย่างนี้แหละ
อ้าว ขายตอนป้อนเลย
อืม
อ่า
นี่ เฮ้ย
อ้าม
แต่นี้คุณไม่งอนแน่นะเด็กเกาหลีท่านเนี่ยไม่งอนไม่งอน
อ่ะ อ่ะเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกโอ้ยเขาเชื่อใจกัน
ไม่งอนแน่นะ
เชื่อใจกัน
ไม่เดี๋ยวไม่งอนแน่นะ
ครับ
เออ
คุณภาวีไม่งอนนะ
เออเขาเชื่อใจกันนี
เออ โอ้โหนี่คุณกะให้ผมล่อน้ำจิ้มขนาดนั้นเลยเหรอดูตักดิ
่ อ่า
เฮ้ยระวังกดไหลย้อนนะเว้ย
นี่เอาไม่ได้ต้องสุด
ลิ้นออกไม่ได้ไม่ได้เหรอ
ต้องสุดต้องสุดต้องสุด
เห็นไหมกล้องเห็นไหมอืม
ต้องสุดต้องสุด
อ่ะ อ่ะ
เอ้ย
เสียภาพพจน์หมดให้คนติดตามสี่แสนกว่าเลย
มาเร็ว อ่ะอ่ะเร็วเร็ว
อืม
ไม่ตักเลยนี่
เฮ้ย สุดไหม
โอเคพริกทั้งนั้นเนี่ย
อ่ะปิดคลิป
อืม มือมันหมดแล้ว
อืม
อืมไปคิดไหม
ฮะ
เนี่ย
โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นการ
อ่า อืม
ดูคุณแม่สมัยนะคะ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะ ผ่าหัวหมูอ่านะคะแล้วก็เนี่ยแหละเมนูแรกก็คือเนี่ยแหละจิ้มจิ้มแซ่บนะคะจิ้มกับน้ำจิ้มรสเด็ดส่วนเมนูต่อไปจะเอาหัวหมูไปทำอะไรไปแปลงเป็นอาหารรูปแบบไหนติดตามค่ะ
อืม อืม อย่ามาลานะ แน่นเขาก็ซอก อย่ามาลานะ อย่ามาลานะ ซอกอย่ามาใกล้